Save Cost Save Time ลดต้นทุนออกแบบเร็ว เริ่มต้นง่ายๆ ที่การเปลี่ยนดอกสว่าน ทุกวันนี้เวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนอุปกรณ์สักอย่างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ปัญหาใหญ่ที่ทุกโรงงานต้องเจอก็คงหนีไม่พ้นความเสี่ยงที่ว่า เปลี่ยนแล้วจะคุ้มค่าจริงไหม เปลี่ยนแล้วจะขาดทุนหรือเปล่า ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราจะต้องมองให้เห็น cost ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นก่อนการตัดสินใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนเครื่องมือตัดในอุตสาหกรรมโลหะการ ปัจจัยเช่นนี้เองครับที่ทำให้การเปลี่ยนเครื่องมือแต่ละครั้งไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆ แต่วันนี้ครับทีมงาน MMThailand เรามี สอง โซลูชันจะมาแนะนำจาก Tungaloy NTK ที่จะมาช่วยรับประกันการลดต้นทุนดอกสว่านและช่วยออกแบบเครื่องมือให้ตรงกับการใช้งานด้วยระบบคำนวณของดอกสว่าน Drill Meister สำหรับโซลูชันแรกนั้น Tungaloy NTK ได้ออกแบบระบบที่เรียกว่า Drill Meister Tool Cost Reduction Calculator ที่ช่วยวิเคราะห์ต้นทุนที่โรงงานของคุณสามารถประหยัดลงได้จากการเปลี่ยนมาใช้ดอกสว่าน Drill Meister แทนดอก Solid Carbide แบบทั่วไป เพียงใส่ข้อมูลง่ายๆ ได้แก่ราคาและอายุการใช้งานของเครื่องมือปัจจุบันที่ใช้อยู่ ระบบก็จะสามารถบอกได้ทันทีว่าโรงงานของคุณจะสามารถประหยัดต้นทุนในแต่ละปีได้มากแค่ไหน หมดกังวลครับว่าเปลี่ยนแล้วจะคุ้มค่าหรือเปล่า มาดูตัวอย่างกันครับ สมมุติถ้าปัจจุบันโรงงานของคุณมีต้นทุนดอกสว่าน Solid Drill อยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทต่อดอก และมีอายุการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้ง ระบบของ Tungaloy NTK จะสามารถคำนวณออกมาให้เห็นได้เลยครับ ว่าโรงงานของคุณสามารถจะประหยัดต้นทุนไปได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณเปลี่ยนมาใช้ Drill Meister ทำงานเจาะแทน เป็นจำนวน สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า หลุม และจะช่วยลดต้นทุนลงไปได้ถึง สี่หมื่นสองพัน บาทต่อปีครับ ซึ่งนอกจาก Drill Meister แล้ว ระบบ Cost Reduction Calculator ของ Tungaloy NTK ยังสามารถใช้กับ Tools ตัวอื่นๆได้อีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Module Mini Turn Duo Just Cut Tung Cut Tung Cap และ Matrix และอีกโซลูชันจาก Tungaloy NTK ก็คือ Drawing Generator for Special Drilling Tools เครื่องมือที่จะช่วยให้การออกแบบ Special Drilling Tools เป็นไปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งทำให้คุณสามารถสร้างแบบร่างของดอกสว่านตามรูปแบบการทำงานที่ต้องการได้ในทันที โดยหลังจากที่ทีมงาน MMThailand เราได้ทดลองใช้งานเครื่องมือในส่วน interface ของโปรแกรมนั้นใช้งานง่ายครับ ไม่ซับซ้อน ตัวโปรแกรมก็สามารถที่จะประมวลผลให้เห็นภาพโครงสร้างงานได้อย่างรวดเร็วเลยครับ ไม่ว่าคุณจะต้องการดอกสว่านสำหรับงานเจาะทะลุหรือว่าเจาะรูตัน จะขนาดเล็กใหญ่ จะกำหนดองศาลบมุมหรือด้ามแบบใดก็ตาม ก็บอกได้เลยครับว่าครบจบในโซลูชันเดียวครับ แค่กรอกค่าต่างๆเข้าไปในระบบ Drawing Generator ของ Tungaloy NTK คุณก็สามารถที่จะออกแบบดอกสว่านได้ง่ายๆ ภายในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้นครับ ตัวช่วยทั้งสอง solution นี้จะช่วยรับประกันว่าโรงงานของคุณจะสามารถได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากการเปลี่ยนมาใช้ Tools ของ Tungaloy-NTK รู้อย่างนี้แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะครับ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยน